สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูแนนและครูต้ากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวครูแนนและครูต้าจะพาไปเรียนรู้เรื่อง ความรอบรู้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ ความรอบรู้คือ ความรอบรู้มีการใช้ความรู้ วิชาการด้วยความระมัดระวัง ไม่บูมบาม และดำเนินการอย่างรอบคอบนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ เดี๋ยวคุณครูมีนิทานมาให้เด็กๆดูกันนะคะ เด็กๆไปดูกันเลยค่ะ
อ่านชุดคำพ่อสอนเรื่อง มือน้อยๆปลูก ผู้เขียนเรื่อง ตุ๊บปอง เรืองศักดิ์ ปิ่นประทีป ผู้วาดภาพ เปรมาจาตุกัญญาประทีป มือน้อยๆปลูก ตุ๊กติ๊กกับตุ๊บปอง สองพี่น้องเบิกบานแจ่มใส พรวนดินรดน้ำเด็ดหญ้าที่แทรกขึ้นมาแปลงผักชูใบ พ่อพรวนดินในกระถาง ตุ๊บปองพรวนบ้าง พ่อยิ้มชื่นใจ แม่เด็ดยอดผักตำลึง ตุ๊กติ๊กเด็ดดึง แม่ยิ้มชอบใจ ถั่วงอกในกระบะนั้นก็โตเหมือนกันกินได้กินได้ ผักบุ้งก็โตโตโต โอ้โห โอ้โห กินได้กินได้ กระเพราพริกโหระพา ใบปรกดกจ้า กินได้กินได้ คะน้าก็โตเขียวปี ก็ดีก็ดี กินได้กินได้ เดี๋ยวแบ่งเป็นกำดีกว่าให้ยายนะป้าข้างบ้านกินได้ ให้เพื่อนก็ดีสินะ พ่อแม่เพื่อนจะผัดให้กินไง จัดแจงแบ่งปันอย่างดี กำนั้นกองนี้ของใครของใคร พ่อแม่ลูกลูกสะกิดเย็นนี้คิดคิดจะกินอะไร สี่คนเข้าครัวช่วยกันหั่นนี่เด็ดนั่นสนุกกันใหญ่ ตุ๊กติ๊กนั่งหั่นผักบุ้ง ตุ๊บปองดูยุ่งเด็ดตำลึงกำใหญ่ พ่อสับหมูสับสับสับเอาไว้ใส่กับต้มตำลึงไง เตรียมหม้อตะหลิวกระทะแม่พร้อมแล้วจ้ะผัดได้ต้มได้ พ่อชวนลูกๆยกจานจัดโต๊ะอาหารเตรียมไว้เตรียมไว้ อาหารจานเด็ดเสร็จแล้วกลิ่นหอมรสแจ๋วชามใหญ่จานใหญ่ แกงจืดตำลึงหมูสับเต้าหู้ด้วยครับ อุ๊ยน้ำลายไหล ผักบุ้งผัดใส่เต้าเจี้ยว น่าเคี้ยวน่าเคี้ยว อุ๊ยน้ำลายไหล อ้อมีอีกจานหนึ่งนะ ไข่เจียวปูจ้ะ อุ๊ยน้ำลายไหล อาหารอร่อยอร่อยเพราะมือน้อยๆปลูกไว้อิ่มใจ
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิทานรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สนุกไหมคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ครูแนนและครูต้าต้องขอตัวก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ